มาดิมาดิมาดิไอหมาขี้กระโปงไอหมาขี้กระโปงมาดิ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  โอ้ทำเป็นเก่งแค่ในรั้วไอ้ขี้กระโปงเนี่ยปากอยู่ตรงนี้กัดดิกัดดิ โธ่
โอ้ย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 
เกือบแล้วนะเมื่อกี้ใจหายนึกว่าเกือบโดนกัด
<laughs> มันมันต้องเป็นคิวเก่งปะ โอเค สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับข้าวเหนียวเองนะครับ วันนี้ข้าวเหนียวหายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวจากการทำหมันมาร่วมเดือนกว่าๆนะครับข้าวเหนียวไม่ได้วิ่งเลย วันนี้ข้าวเหนียวจะมาลองขอคุณยาย ให้คุณยายพาเหนียวไปวิ่งบ้างนะครับสักวันหนึ่งวันนี้เหนียวมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งอย่างสูงกล้าว่า เหนียวอยากออกไปวิ่งขุนหลุนขุนหลุนไปเจอหมาในหมู่บ้านบ้างสักตัว ไม่รู้ว่ายายจะพาไปหรือเปล่านะทุกคนเหนียวทำหมันนานมากเลยอ่ะ ดูซิว่ายายจะใจร้ายใจดำขนาดไหนยาย ยายดูเหนียวเหนียว
ไอ้ประเด็นบ๊อบกูบ่เข้าใจว่าเป็นหยังหมองนอนมึงมันคือขึ้นมานอนทั้งนี้บักขี้กระโปกเอ้ย <laughs> พี่น้องมันนอนทั้งโตบุญเด้พี่น้องเบิ่งโลดมันนอนน่ะนอนสูงกว่ากูอีกบักขี้กระโปก <laughs> น่าตื่นเต้นเลยเท่านี้
เนื้อเหนียวตื่นเต้นแล้วอุ้ย อุ้ย ยายถอดเชือกเหรอ
ตอนนี้เดินสองขาหลังจากที่ทำหมันนะฮะเดินสองขาได้แล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วไปวิ่งเล่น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 วิ่งเล่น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 
ตากล้องยังไม่นั่น
วิ่งคุณหลุนมาวิ่งคุณหลุนมาวิ่งเล่นเร็ววิ่งเล่นเร็ววิ่งเล่นเร็ว ไป
แน่
ไป
ไปที่ยางท่าน
มาเฮา มาเฮา
บ่ไปละเตี้ย บ่ไปบ่
ตะกล้องตามไม่ทันลูกตะกล้องตามไม่ทันตะกล้องตามไม่ทันลูก
แม่ล้มลงหนีแล้ว
มาเฮา
โอ้หลีกว่าเปลี่ยน หลีกว่าเปลี่ยน
มามายาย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 มา รีวิวนะนี่หมาจูงคนหมาจูงคน
ตามมาตามมา
ไอ้โบ้ก็แค่หมากระโปงอยากใส่เดี่ยวสักทีนึงมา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  แกก็แค่หมากระโปงไอ้โบ้ออกมาดิแน่จริงออกมาดิออกมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับทำเป็นเก่งในรั้วก็มาดิครับอยากเจอเหนียวร้อยเข็มไหมครับถึงไม่มีไข่แล้วตอนนี้ก็ใส่เดี่ยวได้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่นี่มาดิมาดิมาดิก็มาดิครับไอ้โบ้ก็มาดิออกมาดิออกมาดิอยากใส่เดี่ยวกับโบ้จังเลยครับ ทำเป็นได้แค่เห่าในกรงไอ้โบ้ไอ้หมาขี้กระโปก ออกมาออกมาไอ้โบ้ขี้กระโปกขี้โอขี้กระโปกมาออกมาลูกออกมาออกมา โธ่ทำเป็นเก่งแค่ในรั้วไอ้ขี้กระโปกเอ้ย ออกมาดิมาเจอเหนียวหน่อยมาเดี๋ยวเหนียวใส่เดี่ยวให้ล้มเลยมาไอ้โบ้มามาดิมาดิมาดิไอ้หมาขี้กระโปกไอ้หมาขี้กระโปกมาดิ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  โอ้ทำเป็นเก่งแค่ในรั้วไอ้ขี้กระโปกเนี่ยปากอยู่ตรงนี้กัดดิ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 โอ้โหมาจีบสาวเขา
เมียเขาได้นั่นเมียเขามึงบ้าติ
โธ่
โอ้ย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 หัวติดหัวติดกลับมาเลยกลับมาเลยกลับมา
กลับแล้ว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  กลับแล้วนะโบ้กลับแล้วนะเมื่อกี้ใจหายนึกว่าเกือบโดนกัด
หัวติดอะมุดเข้าไปได้เฮียนเขาโอ้บักขี้กระโปงเอ้ย